จ้าพี่จ้า ได้อะไรจวดวันนี้
ได้ของแซ่บ
โอ้ ของแซ่บนี่จ้า โอ้โห นี่ กระทกรกแล้วจ้า
ครับ
แซ่บไหม
แซ่บ
ไหนลองดู เอาเนี่ย จวดสักหน่อยนี่ จวดสักหน่อย กินกันเนี่ย
กินรสดีเลยเนาะ
โอ้ โอ้ มา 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 จวดแน่ จวดแน่
Okay.
โอ้ย แซ่บ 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 จวดจ้า จวด จวดก่อนค่อยกินของเปรี้ยว ว้าว ชุ่มคอไหม ชุ่มคอ <laughs> ชุ่มคอครับจ๋า ชุ่มคอ มา จวดเลยพวกเรา จ๋ากินให้เบิ้ง
กินได้บ่
อ้าว เดี๋ยวมาดูพี่จ๋ากินกันครับ โอ้ ว่าจะแซ่บแค่ไหน โอ้ <laughs> เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
อ้าว
ใส่รสดีด้วยใช่ไหม
โอ้ย คือจะแซ่บเนาะพี่จ๋าเนาะ แซ่บหลายเนาะเจ้าอะ
แซ่บหลาย
โอ้ย กินได้เบิดสุอย่าง โอ้ จะไงนะ มองปูนมือ จ่าเด้ง โอ้ย กับบักสองสาว ถูกคอถูกใจป๋าเลยเนี่ย โอ้ย จวดพี่น้องจวด โอ้ย มา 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 รินให้มา มา มา อีกจักโบกไหม เออ นิดเดียวพอ อย่ากินเยอะเดี๋ยวเมา อย่ากินเยอะเดี๋ยวเมา กินพอหอมปากหอมคอ เออ อย่ากินเยอะ คนละนิดคนละหน่อย พอ ซ้ำนี้พอ เดี๋ยวเต็ดเม็ดมา บักสองสาวเด้อพี่น้อง สบายดีไปยัง สปป.ลาวครับ สวัสดีครับ สวัสดีไปยัง จำเรียบสรวลโต ใครบองโปน ใครกัมพูเชียบ้าน สวัสดีพี่น้องชาวไทยนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บอีหลี เดี๋ยวต้องตบตูดครับ ตบตูด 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 โอ้ย เปรี้ยวเนาะนี่ โอ้ย โอ้ เปรี้ยวจัด โอ้ย เป็นไดพี่น้อง ว้า
เปรี้ยวดินี่
เอา กินให้ท่านผู้ชมดูอีกเดิน เร็วเร็วเร็ว กินไป จวดรอ
มีมดมาด้วยนี่
โอ้ยจวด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  จวดนำบ่าวเด้งเด้อ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี โอ้ย เอาอีกเพลไหมเอาอีกคนไหม พอแล้วมั้งคลิปนี้มีขี้แตกนะครับ คลิปนี้มีขี้แตกนะครับท่านผู้ชม หวานเจี๊ยบ คลิปนี้มีขี้แตกแน่นอนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับสวัสดีครับจ่าเด้งสวัสดีครับ จ้าจ้าเป็นยังไงบ้างจ้า โอ้ยจ่าขี้แตกครับผมโอ้